นี่คือลูกจิกทะเลนะฮะเดี๋ยวน้าเล็กจะลองผ่าดูนะว่า ข้างในเขาจะเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่เคยเห็นว่าเมล็ดของจิกทะเลนี่เป็นยังไง เผื่อว่าเราจะสามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าสนใจ เนี่ยลูกใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวจะลองผ่าดูฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ก็ผ่ามาแล้วฮะนี่โอ้โหลูกใหญ่ นี่ข้างในเป็นโพรงเลย ดูเมล็ด มีอยู่ เมล็ดเดียวนะ แต่อันนี้น่าจะฝ่อไปแล้วนะ แต่ว่าเราจะได้รู้ว่าเมล็ดของเขาเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ได้แก่เต็มที่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาผ่าดูข้างในของ เมล็ดเจ้า จิกทะเลครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ